สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ NaiKaiDang ผู้ชายแหล่งกลางนะครับ วันนี้มาพบกันที่สวนหลังบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพามาผสมพันธุ์บวบนะครับ หลายๆท่านอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ บวบมันออกมาเสร็จ พอมันบานมาเสร็จ มันก็จะออกลูกสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะครับ คือมันจะไม่ติดนะครับ ผม ไม่ได้ดู 4-5 วันนะครับ เมื่อเช้าเข้ามาดูก็เห็นที่มันเป็นอาการแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเห็นไหมครับ มันจะออกแดงๆนะครับ นั่นหมายความว่า บวบมัน ไม่ได้ผสมพันธุ์นะครับ เพราะว่า อาจจะมีแมลง น้อยนะครับ เพราะว่า บวบเนี่ยมันจะมีดอกอยู่2ชนิดนะครับ ชนิดแรกนะฮะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นดอกตัวผู้นะครับ ส่วนแบบนี้เขาเรียกว่าดอกตัวเมียนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วนะครับ ก็จะมีแมลงนะครับ มากินน้ำหวานจาก ดอกตัวผู้และไปเกาะดอกตัวเมีย มันทำให้เกสรระหว่างดอกตัวผู้ดอกตัวเมียเนี่ยมาผสมพันธุ์กันนะครับ มันก็จะทำให้ออกลูกนะครับเป็นแบบนี้นะครับเห็นนะฮะนะครับ หรือเป็นลูกเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นะครับ เห็นไหมนะครับ แต่ทีเนี้ย ปัญหาเวลาเราปลูกบวบที่บ้านนะครับ แมลงมันจะไม่ค่อยมีไม่เหมือนที่เราปลูกตาม ในสวนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องมาผสมพันธุ์ โดยวิถี เขาเรียกเลียนแบบธรรมชาตินะครับเลียนแบบธรรมชาติ วันนี้ผมจะ มาลองให้ทุกท่านดูนะครับ อันดับแรกเราก็จะต้องเด็ดนะฮะดอกเกสรตัวผู้ตรงนี้นะฮะมาผสมกับตัวเมียนะครับ เดี๋ยว วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ ผมจะให้ดูชัดๆนะครับ และเดี๋ยวผสมเสร็จนะครับแล้วกี่ประมาณสัก 3-4-5 วันเรามาดูกันว่า ลูกนี้จะโตขนาดไหนนะครับ เราก็เอาเกสรนะครับ ตัวผู้เนี้ยที่เขาบานแล้วนะฮะเราก็เด็ดมานะครับ นี่นะฮะ นะครับ มันก็จะมีเกสรนะฮะเราก็มาผสมกับ เกสรตัวเมียนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้ผสมนะครับ ระหว่างเกสรตัวผู้ตัวเมียนะครับ มันก็จะไม่ติดนะฮะมันก็จะร่วงหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันมีแมลงน้อยๆเราก็ต้อง มาช่วยนะครับ เราต้องมาช่วยนะครับแล้วก็ใช้เนี่ยฮะ ตัวผู้แบบนี้นะครับ ก็มาผสมกับตัวเมียนะฮะ เดี๋ยวสัก 4-5 วันนะครับ เราเข้ามาดูผลงานกันนะครับ ว่า มันเป็นอย่างไรนะครับ ที่ผมสาธิตไปเมื่อกี้นะฮะคือเอาเกสรตัวผู้นะครับผสมกับเกสรตัวเมียนะครับ นะฮะเพราะว่าเราปลูกที่บ้านเนี่ยผึ้งไม่ค่อยมีแมลงไม่ค่อยมีผีเสื้อไม่ค่อยมี นะฮะแล้วก็ โดยเฉพาะ ไอ้บวบนะฮะหรือบวบเหลี่ยมที่เราปลูกเนี่ยมันจะบานช่วงเย็นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกแมงต่างๆไอ้พวกแมลงต่างๆก็ไม่ค่อยมีนะฮะ มันเลย ไม่ค่อยได้ผสมลูกก็เลยไม่ค่อยติดนะครับเราก็เลยต้องมาผสมให้เขานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองนำไปใช้กันดูนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยที่เคยปลูกอยู่นะว่าทำไมปลูกแล้วเนี่ยทำไมมัน ดอกเยอะแยะเลยทำไมมันไม่เป็นลูกนะครับทำไมมันเหี่ยวหายไปเหี่ยวหายไป นะครับเป็นลูกน้อยมากนั่นก็เพราะว่าเขาไม่ได้ผสมพันธุ์นะฮะ เราก็เลยต้องมาผสมพันธุ์ให้เขานะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่ปลูก บวบนะฮะลองทำดูนะครับอันนี้เป็นบวบเหลี่ยมนะครับลองทำดูนะครับ ครับวิธีง่ายๆนะครับทำให้บวบ ดกทันตาเห็นนะครับ จน ท่านแปลกใจเลยทีเดียวนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับเทคนิคที่ผม แนะนำให้นะครับ ท่านใดที่ ประสบปัญหาอย่างที่ผมบอก ปลูกบวบแล้ว ไม่ค่อยเป็นลูกมีแต่ดอกแล้วก็จะเฉาตายนะครับเพราะฉะนั้นลองไปปฏิบัติดูลองเอาไปทำดูนะครับบวบของท่านดกแน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าๆก็จะมีอะไรเอามาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ